สอนวาดการ์ตูน Bomberman by ยูกิมิสะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากวาดหัวค่ะ เป็นทรงสี่เหลี่ยมมนๆ จากนั้นวาดลำตัวเป็นตัว U ลงมา ขีดแขนขึ้นไปด้านบนอย่างนี้ค่ะ ในส่วนของมือจะเป็นรูปกลมๆ แขนอีกข้างยื่นออกไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะ และทำเช่นกัน จากนั้นในส่วนของใบหน้าจะขีดซ้อนแบบนี้ ใส่คิ้วทั้งสองข้าง ดวงตาจะเป็นรีลงมาแบบนี้นะคะ จากนั้นบนหัวก็มีก้อนกลมๆเช่นกัน ทีนี้ตรงนี้จะเป็นลูกระเบิดนะคะ ก็จะวาดกลมๆ แล้วก็มีตัวจุดชนวนอยู่ตรงนี้ค่ะ มีเชือกขึ้นไปอย่างนี้ และเป็นแฉกๆนะคะ จากนั้นจะวาดในส่วนของที่เป็นขาโผล่มาอย่างนี้นะคะ และออกด้านข้างอย่างนี้ค่ะ จากนั้นเติมเข็มขัดให้เจ้า Bomberman จากนั้นเราจะตัดเส้นค่ะด้วยปากกาสีดำหรือปากกาหมึกซึม ถ้าคนไหนไม่มีปากกาสีดำหรือปากกาหมึกซึม สามารถที่จะใช้สีหรือว่าใช้อย่างอื่นได้ตามถนัดเลยนะคะ ในส่วนของการตัดเส้นนั้นครูพี่เพื่อนจะปล่อยให้ทำตามที่เราร่างมาได้เลยค่ะ แต่จะมีปรับ เส้นนิดนึงนะคะ ตรงส่วนที่อาจจะมีเงาขึ้นมาค่ะ สำหรับใครที่ไม่ใส่เงา ก็สามารถวาดตามเส้นล่างเดิมได้เลยนะคะ เพื่อที่จะไประบายสีในขั้นตอนต่อไป แต่ใครที่จะทำขาวดำก็ทำเงาตามครูพี่เพื่อนได้เลยค่ะ จากนั้นลบทำความสะอาดเส้นล่างให้เรียบร้อย เราจะถมดำในส่วนที่ได้บอกไว้ล่วงหน้านะคะ เนี่ยค่ะ สำหรับใครที่จะเหลือไว้ระบายสีก็ไประบายสีกันได้เลยนะคะ ส่วนใครที่จะทำขาวดำก็ตามขั้นตอนนี้มาได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ Bomberman ของเรา ใครอยากให้สอนวาดการ์ตูนอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ